ตอนนี้ผมอยู่กับ หลวงพ่อเจี๊ยบแล้วนะครับ กราบนมัสการครับหลวงพ่อเจี๊ยบครับ
ขอเจริญสุข สวัสดี จงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังและเขาก็เจริญธรรมอาจารย์
ครับ
อนุชาทรงศิริและก็คุณแดงเอกคัมภีร์ด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็ขอเจริญพรญาติโยมพี่น้องทุกคนสาธุชนทั้งหลายที่ได้ฟังและได้ชมรายการ ของอาจารย์อนุชาทรงศิริ Kampeenews
ครับ
ซึ่งวันนี้อาตมาภาพก็ได้บรรจุเบี้ย
ครับ
ได้อธิษฐานได้ปลกเสกนะของวัตถุมงคลต่างๆของอาตมาวันนี้
ครับ
นะญาติโยมก็คงได้ชมกันแล้วนะ
ครับ
ก็ว่ากันไปญาติโยมตอนนี้ก็ได้รับความศรัทธาความเมตตาจากบรรดาพ่อแม่พี่น้องประสบพี่ศรีกาน้องญาติโยม ต่างจังหวัดมากันแน่นขนาดมาที่วัดประชาโคสิตาราม
ครับ
มาเพื่อมาให้อาตมาภาพนะพรมน้ำมนต์ให้บ้างบางคนก็มาให้เจิมรถบางคนก็มาบูชาเบี้ยแก้ตอนนี้เบี้ยแก้อัดเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ไม่พอนะครับ
ไม่พอโยมอาจารย์อาตมาภาพทำเท่าไหร่ก็ไม่พอทำเป็นแสนๆตัวแล้ว
ครับ ครับ
นะเรียกว่าบรรจุประหลอดลงไปก็ดี บรรจุพุทธคุณบรรจุผงปัทมังผงอิทิเจผงโสรสผงมหาราชมหากันมหาปราบ ลงไปในเบี้ยแก้แล้ว
ครับ
วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องพระคณาจารย์
ครับ
ในจังหวัดสมุทรสงครามที่เราท่านทั้งหลาย ถ้าคนจังหวัดสมุทรสงครามคนจังหวัดใกล้เคียงเนี่ย จะรู้จักกันได้ดีก็คือหลวงพ่อพระครูอุดมสมุทรคุณ
ครับ
ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ในยุคปัจจุบันแต่ณบัดนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมสมุทรคุณ ท่านได้มรณะละสังขารแล้วทิ้งธาตุขันธ์แล้ว
ครับ
ซึ่งท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ของอาตมาภาพ ได้บวชให้อาตมาภาพและอาตมาภาพก็ได้ศึกษาเล่าเรียน
ครับ
สรรพวิชาต่างๆโดยเฉพาะวิชามหาปราบและมหากัน
ครับ
จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่ได้จารึกบันทึกไว้ให้อาตมาภาพเมื่อสมัยครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่
ครับ
หลวงพ่ออุดมเนี่ยวัดปทุมคณาวาสเนี่ยท่านเป็นสายพุทธาคม ของหลวงพ่อปึกวัดสวนหลวงหรือว่าพระครูสมุทรวิริยาภรณ์หลวงพ่อปึก
ครับ
หลวงพ่อปึกเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม เป็นศิษย์ที่หลวงพ่อคงได้ถ่ายสรรพวิชาต่างๆแขนงต่างๆไม่ว่าจะเป็นมหากันมหาระงับมหาปราบ
ครับ
และก็วิชาลงตะกรุดหรือว่าวิชาเสกคาถาสีพึ่งต่างๆเบี้ยแก้ต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็ถ่ายทอดให้วิชาเนี่ยให้กับหลวงพ่อพระครูสมุทรวิริยาภรณ์หรือหลวงพ่อปึกแห่งวัดสวนหลวง
ครับ
ตำบลสวนหลวงอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม หลวงพ่อพระครูอุดมสมุทรคุณเนี่ยท่านเป็นพระที่เรียกว่า มุ่งมั่นศึกษาวิชาเรียกว่าพระเวทพระมนต์คาถาอาคมหรือว่าถอนของถูกกระทำมาอะไรมาเนี่ย
ครับ
หลวงพ่อปึกเนี่ยท่านรักเหมือนลูกบุญธรรม รักหลวงพ่ออุดมวัดปทุมคณาวาสเนี่ยเหมือนลูกบุญธรรม
ครับ
ท่านก็เลยถ่ายทอดวิชาให้หลวงพ่ออุดม หลวงพ่ออุดมเนี่ยท่านเป็นเกจิอาจารย์ลุ่มน้ำแม่กลองที่ ต่างๆวัดในจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยเป็นที่ยอมรับ
ครับ
เป็นที่ยอมรับของสมภารเจ้าวัดว่าหลวงพ่อเนี่ยท่านเก่ง
อืม
ท่านมีวิชาคาถาอาคม นะได้รับถ่ายทอดมาสืบสานมาจากสายหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม
ครับ
นะแล้วก็หลวงพ่อท่านก็ถ่ายทอดวิชาตรงเนี้ย ให้กับอาตมาภาพก่อนที่ท่านจะมรณะละสังขาร
ครับ
มรณะละสังขารเนี่ย อาตมาภาพก็ได้คาถาเจิมรถ
อืม
นะเจิมเรือ
ครับ
นะที่ได้มาเนี่ยเพราะหลักฐานมีแล้วก็ท่านก็ได้จารึกบันทึกชื่อให้
ครับ
เซ็นชื่อให้อาตมาภาพกำกับวันเดือนปีพ.
ครับ
ศ.
ครับ
อาตมาบอกคุณพ่อถ้าคุณพ่อจะให้วิชาอาคมอะไรกับผมเนี่ย
ครับ ครับ
ขอให้หลวงพ่อเนี่ย เซ็นชื่อให้ผมหน่อยได้ไหมแล้วก็หลวงพ่อก็บรรยายไว้ว่าหลวงพ่อเนี่ยได้มอบประสิทธิ์ประสาทวิชาคาถาอาคมการลงตะกรุดการทำ วัตถุมงคลต่างๆหลวงพ่อท่านก็เซ็นไว้เลยผมจำได้น่าจะเป็นปี
ครับ อือฮึ
53ปีพ.ศ. 2553วันที่เดือนพ.ศ.
ครับ
แล้วก็เซ็นชื่อท่านไว้ว่าพระครูอุดมสมุทรคุณ ท่านได้มอบวิชาคาถาอาคมการลงของการเสกของ ก่อนท่านจะมรณะละสังขารเนี่ย
ครับ
ท่านสั่งผมนักหนาเลยว่า ให้บริกรรมเสกคาถาด้วยว่าโสทายะ
โสทายะ
โสทายะ
ครับ
หลวงพ่อท่าน กำกับไว้ว่าเขียนยันตัวไหนก็แล้วแต่อย่าให้เส้นทับ
ครับ
อย่าให้เส้นขาด
ครับ
และพยายามถ้าเกิดว่ามันไม่ต่อเนื่องให้อัดด้วย ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร
ครับ
ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ยนะท่านให้อัดตัวนี้
ครับ
หลวงพ่อท่านบอกว่าการเขียนยันเขียนตัวไหนเรียกตัวนั้น
ครับ
นะอย่างอาตมาภาพจะเขียนให้ดูดังต่อไปนี้
ครับ
นะหลวงพ่อท่านจะนะเขียนยันเนี่ยท่านจะบอกอาตมาภาพ
ครับ
นะบอกอาตมาภาพว่าอย่าขาดยันตั้งสมาธิให้ดี
ครับ
อาตมาภาพเนี่ยเป็นลูกบุญธรรม เป็นลูกบุญธรรมของหลวงพ่ออุดมเพราะว่าโยมแม่เนี่ยยกให้เป็นลูก
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นคนตั้งชื่อให้อาตมาภาพด้วย
ครับ
แล้วก็เป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้อาตมาภาพด้วยแล้วก็ประสิทธิ์ประสาทวิชาคาถาอาคมแขนงต่างๆหลวงพ่อพระครูอุดมท่านจะให้อาตมาภาพเจิมรถเจิมเรือเขียนยันตัวนี้
ครับ ครับ
ท่านอาตมาเขียนตัวนี้ยัน ท่านบอกว่า เขียนยันเนี่ย เรียกไปด้วย
ครับ
นะท่านบอกให้เรียกไปด้วย
ครับ
นะนะกาโรโหตุสัมภโวจงบังเกิดเป็นนะนะกาโรโหตุสัมภโวจงบังเกิดเป็นนะนะกาโรโหตุสัมภโว จงบังเกิดเป็นนะนะกาโรโหตุสัมภโวจงบังเกิดเป็นนะนะกาโรโหตุ สัมภโวจงบังเกิดเป็นนะนะกาโรโหตุสัมภโวจงบังเกิดเป็นนะนะกาโรโหตุสัมภโวจงบังเกิดเป็นนะนะกาโร โหตุสัมภโวจงบังเกิดเป็นตัวนะนะกาโรโหตุสัมภโวจงบังเกิดเป็นตัวนะ นี่
ครับ
หลวงพ่ออุดมเนี่ยท่านสั่งนักสั่งหนาว่า ให้อาตมาภาพบริกรรมเรียกสูตร
ครับ
นะเรียกสูตรชักยันว่างั้นนะ
ครับ
หลวงพ่อเป็นยันเนี่ยเป็นยันครูของหลวงพ่อ นะเป็นยันครูของหลวงพ่ออุดมสมุทรคุณ
ครับ
นี่ท่านจะใช้ยันตัวนี้เป็นเอกลักษณ์
อืม
นะฮะ
ครับ
นะมะอะอุ นะมะอะอุคือยันตัวนี้
ครับ โอ
ยันตัว้นี้
ครับ
ที่หลวงพ่ออุดมวัดประทุมคณาวาสเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำแม่กอง
ครับ
นาเมื่อท่านทิ้งละสังขารแล้วมรณภาพไปแล้วท่านถ่ายทอดยันตัวนี้
ครับ ครับ
และคาถาสัพพวิชามหาปราบมหากัน
อืม
ให้อาตมาภาพ
ครับ
นะตอนนี้อาตมาภาพก็ทำ นาเสกคาถาไม่ว่าจะเขียนยันปัทมังยันโสรสยัน มหาราชอะไรแล้วแต่
ครับ
ก็ต้องอาศัยบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ครับ
และก็ครูบาอาจารย์ของอาตมาภาพในสายสัพพวิชา
ครับ
อีกองค์หนึ่งก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูโสภิตวิริยาภรณ์
ครับ
หลวงพ่ออิฐหรือพ่อท่านอิฐเนี่ยแหละ
ครับ
วัดจุฬามณีเนี่ยอาตมาภาพเนี่ยได้วิชาคาถาอาคม
ครับ
นาสายของหลวงปู่คลี่
ครับ
หลวงปู่คลี่เนี่ยหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีเนี่ย จังหวัดสมุทรสงครามอำเภอพะวาเนี่ย ท่านได้มาเรียนสรรพวิชาต่างๆจากหลวงพ่อคลี่
ครับ
ท่านได้รับวิชาคาถาอาคมณคลองเมือง
อืม
ณคลองเมืองและก็ยัน พระฉิมพีคือยันดอเด็ก
ครับ
ที่เรียกว่าดอเด็กดอเล็กดอใหญ่เนี่ยหลวงพ่ออิฐเนี่ยได้สรรพวิชาเรียนมาโดยแท้จริงและเป็นตัวจริงไม่มีตัวปลอม
ครับ อืม
หลวงพ่ออิฐแห่งวัดจุฬาเนี่ยท่านมาเล่าเรียนตั้งแต่เป็นเณร
ครับ
มาที่วัดประชาแห่งนี้
ครับ
นะฮะท่านเรียนสรรพวิชา
อืม
นะหลวงพ่ออิฐนะท่านก็สอน
ครับ
ให้อาตมาภาพเขียนยัน
อืม
นะยันต่างๆเนี่ย
ครับ
ท่านสอนนะให้สรรพวิชา
ครับ
คาถาอาคมต่างๆเนี่ยยันตัวนี้ นะหลวงพ่ออิฏฐ์เนี่ย นะท่านจะให้เขียนอยู่เสมอ
ครับ
นะยันเทาะ เพราะหลวงพ่ออิฏฐ์เนี่ยท่านจะยันเทาะแต่ยันของท่านเนี่ยจะไฟสองชั้น
ครับ
นะ เนี่ยยันเทาะเนี่ยยันสารพัดยันเนี่ยกันหมดเป็นมหากันเป็นเมตตาเป็นเสน่ห์เป็นเดชเป็นสีเนี่ย
ครับ
นะฮะ อันนี้ยันนี่อาตมาเขียนให้ดูคร่าวๆนะ
ครับ
ให้ดูคร่าวๆฝีมืออาจจะไม่ค่อยได้สวยเท่าไหร่ นะนี่โยม นะ แล้วพยายาม นะดูโยมดูจำไว้
ครับ
นะอักขระเลขยันต่างๆนะสัพพวิชาต่างๆอาตมาภาพได้ถ่ายทอดจากหลวงพ่ออุดม
ครับ
กับหลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีโยมท่านมีหลักฐาน
ครับ
หลวงพ่ออิฏฐ์ท่านก็เซ็นชื่อไว้ให้
ครับ
ไม่ใช่ให้อย่างเดียวผมไม่เอาก็บอกแล้วถ้าให้หลวงพ่อต้องเซ็นชื่อ
ครับ ครับ
นะตำในคัมภีร์พระเวทอาตมาไม่ได้เอาลงมา
ครับ
อันนี้เป็นยันเถาะนะแล้วตามด้วยอิสวาสุ
ครับ
นะอิสวาสุนี่คืออิติปิโส
ครับ
อิติปิโสเนี่ยจะคุมหมดทั้งเมตตามหายมแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี
ครับ
เป็นเสน่ห์เมตตาก็แล้วแต่
ครับ
หลวงพ่ออุดมเนี่ย อาจารย์
ครับ
ผมเคยขนาดที่ว่าเขียนยันแล้วไม่ได้เรียกสูตรนะ
อ่าฮะ
แกรู้ครับ
ครับ
แกรู้แกก็เลยเอาไม้น่ะแกล้งอาตมาเคาะกระบาลนี่นะในฐานะเป็นลูก
ครับ
นะก็บอกว่าแกก็ว่า ไอ้หา เขียนเรียกมั่งไม่เรียกมั่งว่างั้นนะแต่ผมจะดูว่าหลวงพ่อจะรู้ไหม
อ่าฮะ
นะเพราะว่าตะกรุดเหล่านี้หลวงพ่อท่านก็เป็นคนเรียกสูตร
ครับ
แล้วจริงๆหลวงพ่อท่านรู้ ท่านบอกเป๊ะเลยตรงเป๊ะเลย นะยันต่างๆเขาบอกว่าเขียนแล้วให้เรี
ครับ
ยกสูตรนะชักสูตร
ครับ
นะแล้วต้องเรียกทุกตัว
ครับ
นะต้องเรียกทุกตัวเขียนตัวไหนตัวนั้นขึ้นกระดูกเรียกว่าเป็น เส้นกระดูก
ครับ
กระดูกเนี่ยเขียนยันตรีเนี่ยเรายันสี่แล้วก็เขียนเรียกว่าจัตุกาโร
ครับ
ถ้ายันสามก็รัตนะรัตนะแปลว่าสามรัตนกาโร
ครับ
นะถ้ายันห้าก็ปัญจกาโร
ครับ
นะถ้า ยันเก้ายอดหรือยันเก้าเนี่ยก็นวกาโรนวะแปลว่าเก้าต้องขึ้นเชิงยันหรือว่าลากเส้นกระดูกอาจารย์จะให้เขียนยันอะไรมั่งล่ะวันนี้
ครับ ครับ ครับนะฮะยันที่ใช้ปกติทั่วไปเนี่ยนะครับของสมุทรสงครามสมุทรสาครเนี่ยเกจิส่วนใหญ่ใช้ยันตัวไหนครับอาจารย์
อ๋อตัวนี้เฉพาะสายหลวงพ่อคงนะ
สายหลวงพ่อคงนะครับ
สายหลวงพ่อคง
ครับ นะเราก็ศึกษาเรื่องยันไปด้วยนะครับนะเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยนะแฟนรายการหลายท่านรวมถึงชาวต่างประเทศด้วยนิยมเรื่องอักขระยันต์แล้วก็เรื่องของคาถาด้วยนะครับนั้นนะหลวงพ่อเจี๊ยบท่านก็เชี่ยวชาญเรื่องอักขระยันต์แล้วก็คาถาเราก็นำสิ่งมงคลดีๆมาฝากและบอกแฟนรายการด้วยนะครับนะท่านกำลังเขียนอักขระยันต์ยอดนิยมนะของหลวงพ่อคงวัด บางกระพร้อม
ครับ
นะ อักขระยันต์ที่ มีความงดงามแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับนะนิยมใช้ในวัตถุมงคลต่างๆนิยมใช้ในผ้ายันต์นะครับแล้วก็เหรียญนะฮะเนี่ยครับนะเดี๋ยวเราดูกันนะครับว่านะท่านเขียนยัน นะที่เรียกว่ายันอะไรนะครับนะหลวงพ่อเจี๊ยบวัดประชาโคสิตารามสมุทรสงครามครับนะ ท่านกำลังเมตตาเขียนยันให้อยู่นะครับนะใครที่สนใจนะก็เข้ามานะติดตามรับชมได้นะครับ ก็เป็นความเป็นมงคลวันนี้ผมได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ที่นะภายใน อุโบสถของวัดแห่งนี้นะครับนะ เนี่ยด้านหน้าพระประธาน ปางมารวิชัยนะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ภายในโบสถ์วัดประชาโคสิตารามแห่งนี้ครับนะซึ่งปัจจุบันมีหลวงพ่อเจี๊ยบดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสนะยันนี่ฮะโอ้โหนะครับ
ยันตัวนี้เป็นยันน้ำเต้า
ยันน้ำเต้า
หรือพระเจ้าห้าพระองค์
ครับ
ที่หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม
ครับ
หลวงพ่อปึกวัดสวนหลวง
ครับ
หลวงพ่ออุดม ที่ใช้อยู่ยันตัวนี้
ครับ
เป็นยันของหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม
ครับ ครับ
แต่จุดนี้
ครับ
บางทีเส้นไม่ตรงเส้นเล็กเส้นแคบเขาก็จะจุดลงไปเขาก็จะบริกรรมว่านะกาโรโหตุสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นนะ
ครับ ครับ
ขึ้นแล้วก็ขวา
ครับ
ซ้ายเนี่ยก็ โมกาโรโหตุสัมภโวจงเกิดเป็นตัวโมพุทธกาโรตุสัมภโวพุทธากาโรตุสัมภโวจงเกิดตัวทา
ครับ
ยะกาโรโหตุสัมภโวจงเกิดเป็นยะสำเร็จนะ
ครับ
สำเร็จ นะยันที่นี่ยันเป็นยันครูยันของหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม
ครับนะ
อันนี้ที่หลังเหรียญตามวัดต่างๆจะนิยมไปใช้กัน
ครับ
นะฮะ
ด้านล่างเขียนว่าอะไรครับ
นะ นะโมพุทธายะ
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 นะขึ้นต้นด้วยตัวนะ
นะก็คือ พระอัญญาโกธัญญะวัปปะ
ครับ
พัสยะมหานามะอาสชิ
ครับ
ก็คือที่ได้ดวงตาเห็นธรรม
ครับ
นะเป็นอัครสาวกของพระเจ้าคือพระเจ้าห้าพระองค์
ครับ
ก็มีอัญญา
ครับ
โกธัญญะวัปปะพัสยะมหานามะอาสชิ
ครับ ครับ โอ
นี่แห้ละที่ได้ดวงตาเห็นธรรมเกิด
ฮะ ครับครับฮะ
นะ เป็นนะเมตตาเรียกว่าพระเจ้าห้าพระองค์
พระเจ้าห้าพระองค์
พระเจ้าห้าพระองค์
ครับ